ทุกหน่วยโปรดทราบโปรดระวังการยิงของท่านด้วย หัวหน้าทีมวิจัยกำลังลงไป
เฉลยรออยู่ด้านในแล้วครับ ท่านครับ หมอที่เห็นตรงนี้คือหนึ่งในทีมวิจัยที่รอดจากการกวาดล้างมาได้ครับ เขามีเรื่องต้องการจะคุยกับท่าน
เอาละรีบพูดมาได้แล้ว ฉันไม่อยากเสียเวลามาก
ฟังนะพวกคุณต้องรีบออกถอนกำลังออกจากที่นี่ เชื้อพวกนี้กำลังกลายพันธุ์แบบคาดการณ์ไม่ได้ เร็วเข้าตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ เชี่ยไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมันบ้าแล้ววะน่ะ
ทีมแมคโคข้างล่างเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ตอบหมอบ้าเอ้ยส่งทีมช่วยเหลือลงไป
นั่นใครน่ะคุณดาครับเอาไงต่อดี
ไปพาเขาขึ้นรถมาก่อนเร็วเข้า อยู่ตรงนี้ก็อันตรายเปล่าๆ
คุณครับมากับพวกเราก่อนที่นี่ไม่ปลอดภัย
ถึงสักที ว้ามาถึงก็มืดเลยแฮะ เอาล่ะแซม เดี๋ยวไปเจอฉันที่กระท่อมที่เดิมนะ ฉันขอคุยกับหมอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันตามไป
Did you hear that?
เอาละคุณหมอ บอกผมทีซิว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ผมชื่อโทมัส เอดิสัน เป็นหัวหน้าทีมวิจัยเชื้อโรค เรากำลังวิจัยเชื้อโรคที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ แต่ตอนนั้นจู่ๆศพที่เรานำมาวิเคราะห์ก็ฟื้นขึ้นมาและทำร้ายคนในศูนย์วิจัยนะครับ พวกเราไม่มีทางเลือกจึงต้องเรียกกองทหารเข้ามา ตอนแรกใครๆก็คิดว่าเขาจะมาช่วยแหละครับ แต่พวกเขากลับ มากวาดล้างพวกเรา พยายามปิดปากไม่ให้เรื่องแดงออกไป แต่อย่างน้อยผมก็เก็บตัวอย่างและสแกนเนอร์มาได้ นี่จะเป็นประโยชน์มากแน่ๆ เจ้าเครื่องนี้แค่กดปุ่มเดียว แล้วก็ชี้ไปที่คนที่เราต้องการสแกน แค่นี้ก็ได้ผลวิเคราะห์ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ
Analysis complete.
บ้านะ เป็นไปไม่ได้ โอ้คุณพระเป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับหมอ ชายคนนี้ เป็นภูมิคุ้มกันครับ เยี่ยมเลย อย่างนี้ดีแน่ เราต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกพวกทหาร พวกเขาจะต้องฟังเราแน่นอน ยังไงพวกเขาต้องฟังเรา เชื่อหน่อยนะครับ พวกเขาต้องฟังแน่ แต่ว่าการจะทำแบบนั้นมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกทหารจะไว้ใจพวกเราได้หรือเปล่า หลังจากที่เรา โจมตีพวกเขาไป แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงดูนะครับ เอาล่ะแซม เดี๋ยวนายไปพักผ่อนให้เรียบร้อยก่อนนะ ยังไงเดี๋ยวฉันขอคุยกับหมออีกสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแซม ก่อนที่นายจะไป เพื่อนของนายฟื้นจากอาการบาดเจ็บแล้วนะ ไปเช็คดูเขาได้ โอ้พระเจ้าจอช ขอบคุณที่นายปลอดภัยนะ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรมากแล้ว ขอบคุณนะ
แล้วเขาจะพร้อมลงสนามเมื่อไหร่ล่ะครับหมอ
ก็ประมาณ 3-4 วัน
โอเค ขอบคุณครับหมอ
แฟนทอมเป้าหมายเข้าไปในกระท่อมแล้ว จะเริ่มการโจมตีในอีกไม่ช้า ทีมอัลฟาโจมตีได้
โอ้ชิบหายแล้วน้องบ้าวเราโดนโจมตีนี่ กดสัญญาณเตือนภัยเร็วเข้า อย่ามัวแต่ติดยาติดยา
บ้าเอ้ยพวกมันรู้ตัวแล้ว รีบบุกเข้าไปเร็วเข้า
บ้าเอ้ยทุกคน รีบเพนก่อนเร็วเข้า เราโดนใครที่ไหนไม่รู้โจมตี
แฟนทอมพวกมันหนีไปแล้วขอย้ำพวกมันหนีไปแล้ว ตามหามันให้เจอ ไล่ล่าต่อไป
บ้าเอ้ยวิ่งหนีทั้งคืนเลยแฮะ รอดกันกี่คนวะเนี่ย ท่านครับ ผมหาทั้งคืนแล้ว ดูเหมือนจะรอดกันแค่นี้ครับท่าน บ้าเอ้ยรอดกันแค่นี้เองเหรอวะ ยังไงผมขอไปพักก่อนนะครับ
คุณดำครับ คุณแน่ใจเหรือว่า จะทำตามคำขอของหมอนั่น กำลังพลแค่นี้มันเสี่ยงมากเลยนะครับ
เราไม่มีทางเลือกแล้วครับยังไงเราก็ต้องทำต่อไป เอาละทุกคนฟังทางนี้ผมรู้ว่าทุกคนสิ้นหวัง แต่ตอนนี้ เรามีความหวังใหม่แล้ว เอาล่ะแซม เดินมานี่สิ ชายคนนี้ในร่างกายเขามีภูมิคุ้มกัน ถ้าเราสามารถพาเขาไปถึงกองทหารได้ พวกเราจะรอดกันหมด สวัสดีครับผมคือแซมนะตอนนี้ทุกคนดูท่าจะสิ้นหวังกันแล้ว แต่ยังไง ช่วยทำตามสิ่งที่อดัมขอด้วยเลยครับ พวกเราต้องรอดไปให้ได้ เอาล่ะทุกคนฟังทางนี้ เดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์ด้านหน้าเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยนะ พวกนายที่เหลือคุ้มกันพวกแซมไว้ด้วย เอาละพวกนาย3คนตามฉันมา
เอ้ยระเบิดพลเรือนนี่วะ ทุกคนระวังด้วยอย่ายิงพลเรือน
เอ๊ะแปลกๆนะ ทำไมทหารไม่ยิงพวกเราวะล่ะ
ประชาชนเหรอ ลมที่ไหนหอบมา
ฟังนะ พวกผมมีหมอรักษาโรคและคนที่มีภูมิคุ้มกัน พวกคุณต้องช่วยผมนะครับ
ยังไงเราก็ต้องช่วยประชาชนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกนะพลทหาร วิทยุไปบอกพวกข้างบนก่อน ว่ายังมีประชาชนหลงเหลืออยู่
ได้ครับท่านทีมช่วยเหลือรอก่อนอย่าเพิ่งถอนกำลัง ยังมีประชาชนเหลืออยู่เตือน
ฉันทราบแล้วพวกเรากำลังรอรีบส่งพวกเขามาเร็วเข้า อ๋อขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ เอาละพวกนายเข้ามาได้เลยพวกเขาเปิดทางให้พวกเราแล้ว เอาละฉันได้ยินเรื่องที่พวกนายขอร้องแล้ว พวกนายน่าจะเป็นคนพิเศษนะ เดี๋ยวยังไงไปขึ้นฮอทางด้านนู้นก่อน พวกพลเรือนตรงนั้นนะไม่ต้องไปสนใจหรอก เมืองนี้นะพังเรียบร้อยแล้ว พวกซอมบี้หลุดเข้ามา ทำลายทุกอย่างแล้ว เราเสียกำลังพลไปมาก เอาละรีบไปซะ เอ๊ะ นั่นมัน ทหารหมวกแดงคนนั้นนี่นะที่ฉันปล่อยไว้
เฮ้ยไอชาชั่ว แก ฆ่าคนในหน่วยของฉัน และแกยังทิ้งฉันให้ตาย ยังมีหน้ามาตรงนี้อีกเหรอวะ แต่ละเลว ดูสิ่งที่พวกแกทำสิ ไอ้นวด ชาชนเขตนี้เดือดร้อนหมดเพราะความพจีผิดของแก สักวัน แกจะต้องชดใช้จงจำคำกูไว้เฮ้ย
เฮ้ยพวกนายรีบไปขึ้นฮอสิมารออะไรตรงนี้เล่าไป
เฮ้ยแฟนทอม นายจะปล่อยพวกมันหนีไปเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันส่งสายขึ้นไปบนหอแล้ว 01นายได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจนเลยแฟนทอม